ตู ตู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  ตูตู ตู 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 ตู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  ตูตูตู เอาละทุกคนวันนี้ก็มาอยู่ใน Minecraft Luckyblock กันอีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาต้องการที่จะสู้กับ Zacian นะครับผมจากการโหวตของน้องๆนะฮะที่อยากจะให้พี่ชนะกับ Zacian นั่นเองนะครับผมนะแล้วก็อย่าลืมนะครับที่จะไปโหวต
Zacian
เฮ้ยมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกมั้งถ้าเราไม่สุ่มได้หกอะนะเออ โอเคก็ของก็เหมือนเดิมนะผมจะมี Lucky Block หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสองอันแล้วก็ Lucky Block ธรรมดาสองกองนั่นเองนะผมแล้วก็เอ่อ Master Ball สองกองนี่มีเพิ่มมาขึ้นมาก็คือรองเท้าวิ่งนะครับเอ่อปรับหมดแล้วโอเคเก็บไว้หมดเลยแล้วก็เตรียมตัวได้ใส่รองเท้าให้เรียบร้อยแล้วก็เตรียมตัวไปขุดกันดีกว่าเอาละหนึ่งสองสามเปิดไปไกลๆหน่อยนะเปิดไปไกลๆเออโอ้โหโกดัก เออคือถ้าเจอไอ้ตัวไหนที่เราแบบไม่ต้องการก็ไม่ต้องจับก็ได้นะเออถ้าแบบไม่ต้องการโอ้โหอะไรเนี่ยเกาะม้าเอามาทำอะไร ไหนไหนไหนแอบไปส่องหน่อยดีกว่าเขาไปเปิดตรงไหนวะฮะเอาเนาะอุ้ยจับตัวแรกเลย โอ้โอ้กาเซียสโอ้เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเฮ้ยเออจริงๆแล้ว มันมันอาจจะอุ้ยคาบุโตะ อ่ะจับเลยแล้วก็เออเออดูดหน่อย <laughs> ดูดดวงโอ้ไม่เห็นได้เลยเลยโอ้ตัวเคปี้โอ้โหอะไรเนี่ยเออโอ้ ตายแล้วตายแล้วอย่างงี้โอ้โอ โอ้โอโอ้โอโอ้โอ โอ้โออุ้ยโชคดี ว้าว ว้าวสุดยอดมากเลยครับโอ้โหโชคดีได้แร่มาตึมเลยเดี๋ยวขอครับไอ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 โต๊ะครับหน่อยแล้วกันนะเอาเอามาทำไอ้นี่หน่อยอ่าเราจะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อีกสอง สองบล็อกอ่ะเอออีกสองอันโอเคทำบล็อกเลยนี่ได้ไอ้นี่มาเพิ่มโอเคใส่ไปสองอันแล้วก็เออเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องทำทีละอันนี่เอาเดี๋ยวทำไมมันอะไรอ่ะทำไมมันคราฟไม่ได้อ่ะเออได้แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์อ่าฮ่าเรียบร้อยโอเคเราได้ร้อยเปอร์เซ็นต์มาสองอันนะครับผมแล้วก็อันนี้อ่ะทำแบบเป็นบล็อกสิแล้วก็ปึ๊บ ปั๊บได้กี่เปอร์เซ็นต์อ่ะเอาไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องลองใหม่จะปั๊บโอเคได้แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์โอเค ก็อย่างน้อยก็
เปิดไม่ออกมา สี่ เปิดไม่ออกมาห้าหกบล็อกเลยค่ะไม่ได้อะไรอ่ะ
ถามจริง
โอ้ยบล็อก
เอาแล้วเอาแล้วโดนดูดโดนดูดดวงทุกวันก็เงี้ยแหละเออ
อ้อสเกลอ้อแต่ละตัว
เฮ้ยมีไอ้พวกนั้นด้วยเหรอ
โอ๊ย
มีมีพวกมอนด้วยเหรอน่ะปรับอ่ะปรับแล้ว
เราจะไปเปิดตรงหินสีกัน
เอ้ย
เผื่อเราจะมีดวงมากขึ้น
เอ้ย โอ้โหฉลาม เอาว่ะเอาว่ะเอ้ยทำไมไม่โอ้โหไม่มีอะไรเลยเอ้ยดิโต้โอ้น่ารักจริงๆอ่ะจับเลย <laughs> เอามาทำอะไรไม่รู้หรอกนะเออแต่ก็จับไว้ก่อนไกเกอร์ไม่เอาเอ้ยเยคิงเอาดิเออจับมาเลย โอ้โอ้ไม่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  โอ้ยวีไฟโอเคจับมาจับมาก่อนเผื่อเอาไว้ใช้เอ่อเพนกวินไม่เอา
ของดีๆอ่ะ เราดูไม่ได้อะไรเลยทุกคน
อุ้ย อุ้ยอุ้ยเลจิไอโอ้โหเลจิไอมาเฉยอะไรกันครับเนี่ยโอ้โหเป็นตัวอื่นได้ไหมอ่ะ <laughs> ไม่ได้อยากได้เลยเลจิไอเนี่ยโอ้โห โอ้แต่ละตัวโอ้ my god โอ้โหโอ้ยโอ้ยโยกิรัสโยกิรัสเอ้ยมันมันชื่ออะไรวะร่างสองเนี่ยเออ เออร่างแรกเป็นโยกิรัสร่างสามเป็นบังกิรัสและร่างสองนี่มันชื่ออะไรวะ โอ้ my god โอ้โหเต่าเต่าน้ำแล้วก็เออตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะปั๊บปั๊บโอ้โหพี่จอดโอ้โหตัวระเบิดโอ้โหลาตาต้าตัวเบลเลอร์เลย โอ้ โอ้ my god โอ้โอ้แกะโอ้ไม่มีอะไรดีเลยว่ะเอ้ยทำไมมันไม่มีมาสเอ้ยแบบว่าเทพมาเลยวะในกล่องธรรมดาเนี่ย
ไม่ได้เหมือนกัน
โอ้มีแกะสายลุงด้วย
โดนดูดดวงอ่ะทุกคน
โอ้โหอะไรกันล่ะครับเนี่ยทำไมมันมีกงมีแกะสายลงสายลุงอะไรมาตึมเลยปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ
ไม่ได้
ปึ๊บปั๊บนำโชคปึ๊บปั๊บนำโชคปั๊บ เฮ้ยทำไมได้แต่อะไรแบบนี้อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้หมูม้าเหรอจับหน่อยละกันจับหน่อยปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้จระเข้ตัวดีตัวดีเออแก๊งล็อกเก็ตเดี๋ยวเดี๋ยวมันคงไม่มาขโมยของ Pokemon เราใช่ไหมโอเคดีไปดีไป โอ้อะไรเนี่ยอุ้ยเวลหกสามเลยเหรอจับจับเออเวลหกสิบสามเนี่ย อะไรอะเวลสี่เจ็ดอะจับไปก่อนแล้วกันเผื่อใช้เออโอ้โหโอ้โห โอ้โหตัวเดิมอีกแกโอ้โหไม่เอาตัวเดิมได้ไหม เออโอ้ต่อแหลกเวลสี่สิบเจ็ดโอเคจับมาก่อนไม่รู้โอ้โอ้ได้รูปภาพ อาลักกี้ตอนนี้กี้อยู่ไหนแล้วเนี่ย หายไปเลย
ไม่บอก
แหมกลัวขนาดนั้นเลยเหรอ
เราอยู่ที่ซ่อนของเราแล้ว
เฮ้ยมีแอบด้วยโอ้ my god อืม
แน่นอน
อุ้ยรีเจนลงรีเจนเนอรี่ไม่มาเลยมาแต่อีวีเนี่ยจะมีครบทุกธาตุแล้วนะ เออ โอ้โหมีแต่อีวีทั้งนั้นเลยปั๊บปึ๊บโอ้โหร่างหนึ่งก็มาเออเออเออโอ้โห ไม่มีอะไรดีเลยอ่ะโอ้มีซอมบี้บ๊อบอย่าอย่าเข้ามาบ๊อบนี่เนี่ยหายไปซะ เออหายหายเอ้ยโอ้โห
ถูแน่เลย
เมื่อกี้คือพี่ขุดไปสามสามอันรวดมั้งไม่มีอะไรโผล่มาเลยเว้ย <laughs> อย่างเกลือ
สามอัน
เฮ้ยทำไมดวงวันนี้เราเกลือจัง
หนูว่าหกอันเลยนะเว้ย
จริงเหรอ
เออไม่มีอะไรโผล่มาเลย
โอ้ม้าไฟ อืมจับสักหน่อย คือตอนนี้เราได้แต่ Pokemon ปกติแล้วก็เทพมาหนึ่งตัวนั่นก็คือโอ้ยเฮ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 ้ยทำไมมันมืดอ่ะ อ้าวตายเลย <laughs> ทำไมทำไมอ่ะเป็นอะไรตาย
ซอมบี้ลุมกระทืบ
ใช่หรอ
ใช่มันมี lucky block lucky block มันถ้าเปิดดวงไม่ดีมันก็จะแบบมีแบบว่ามันจะปรับ้ให้เรามืดเว้ยแล้วมันก็จะให้ดาบไม้เราแล้วฝูงซอมบี้ก็จะล้อมเรา
โอ้โห โอ อุ้ย ใช่หรอทำไมโดนซวยขนาดนั้นมานั่นนะ
ใช่ใช่
โอเคเราได้
แน่นอนอยู่แล้ว
เอ่อ diamond มาอีกอันหนึ่ง
ทักษะการดวงซวยหนูมัน สุดยอดจะตาย
มาครับซะเลย นี่ร้อยเปอร์เซ็นต์หลายกล่องเลยอุ้ยได้ดาบ โอ้ ดาบ lucky sword ไหนไหน เอ่อถ้าเอามาทุบแล้วมันจะดีขึ้นไหม
ประโยชน์
<laughs> เหมือนเดิม
ตอนนี้ดาบไม่มีประโยชน์
โอ้เหมือนเดิมเลย เฮ้ยอันโนเนี่ย
Pokemon มีประโยชน์กว่า
ใช่ เออ โอ้ไม่มีอะไรเลยอะโถเอ้ยอยากได้ที่ขุดที่ขุด lucky มากกว่า เออ ถ้าที่ขุด lucky มาจะเป็นอะไรที่ดีมากเลย แต่คือประเด็นคืออะไรแบบเนี้ย มันไม่มีอะไรดีเลย เออ เออ เอ้ย อะไรวะตกใจหมดเลย โอ้โห อยู่ดีๆก็มีไฟขึ้นมางงเลย
หนูว่า part นี้จะเป็น
ฮะ
part แรก
โอ้ โอลิซาดอน เออ ไม่แน่ตานี้เราอาจจะแพ้ก็ได้นะ เพราะว่าซาเชียนมันก็โหดแล้วอ่ะ
ก็ใช่ไง
เออ แล้วถ้ามันขึ้นมาหกอีกอ่ะ
ถึงว่าไง
เออ เรียบร้อยแพ้
ให้ตายเถอะพระเจ้าช่วยกล้วยทอด
ลาก่อนเลยแหละ กู๊ดไนท์ มาเรามาเปิด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กันก่อนเลยแล้วกันนะทุกคนนะ ปั๊บ โอ้โห บากอน โอ้โห แล้วเป็นร่างนี้ด้วย
ตัวอะไร
โอ้ ถ้าเป็นร่างสามนะยังโอเค โอ้โห ไม่มีอะไรออกมาเลย โอเคมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้ากล่องที่เราคราฟมา ปั๊บ โอ้ย โอ้โห สาร โอ้ ตายแล้วลูกเอ้ย ได้สาร โอ้โห
มีที่โลก
เอ้ย
เลย
โอ้ พี่ได้สารน่ะ โอ้โห อย่างเซ็ง โอ้โห
ยังเหลืออีกชุดหนึ่งอ่ะ
โอ้ ยังเหลือกองนึงเลยเหรอ
เออ
โอ้โห งั้นก็สู้ๆ เปิดต่อไป เพราะว่าตอนนี้พี่ก็กำลังนั่งเปิดอยู่เหมือนกัน แต่ก็เจออุปสรรคมากมาย โอ้ย โอ้โห เกือบแล้ว
มีจะลุมล้อมอีกไหมนะ
โอ้ my god บ้านเราเกือบพัง
โอ้ยเกลือ
โอ้โห บ้านเราเกือบพังแล้วเมื่อกี้ แม่อีกนิดเดียว
ตัวอะไรวะ
เฉียดไปนิดเดียวอ่ะ เออ เอ่อ เปิดตรงนี้แล้วกัน สาธุสาธุขอให้มาปั๊บ โอ้โห ต้นมะพร้าว
ต้นมะพร้าว
อะ เอฟ เอสเซลฟเกิด
ไม่รู้จักตัวอะไรวะ
ไอตัวหนูไง ตัวหนูที่เราไปเจอไปจับอ่ะ
อ๋อ
โอ้โห
เกิดที่หนูแน่เลย
โอ้ เจอแต่สารนะกี้ โอ้โห ได้แต่สารอย่างเดียวเลย ไม่ได้ Pokemon เลยอ่ะ
ทำชีวิต
เทพอ่ะ โอ้ แย่แล้ว โอ้ เรียบร้อย เรียบร้อย <laughs> ไม่ได้เทพเลยสักตัว
ไม่ได้เหมือนกัน
ว้าย เอ้ย แต่กี้ยังมีอีกกองนึงอ่ะ
เฮ้ยจะหมดแล้ว
มันอาจจะโอกาสก็อาจจะได้นะ
เหลือครึ่งนึงเนี่ย
เออแต่คือประเด็นตอนเนี้ย ตัวเราไม่มีอะไรเลยเว้ยนอกจากเลจิไอ <laughs> โอ้ตายแล
ไม่อะไรเลย
้ว รอบนี้แพ้แน่ๆ
จะเหลือเหรอ
<laughs> โอ้เราจะชนะมันเหรอวะเนี่ยฮะ Zacian เนี่ยโอ้ my god
ไม่มีทาง
โอ
สวัสดีจระเข้น้ำลูก
้ เราเราต้องแบบเอาตัวที่ดีๆอ่ะเอออาริซาดอนไปอะแล้วก็อะไรเนี่ยอ่าอ่าไม่มีตัวอะไรดีแล้วเนี่ย โอ
ไม่มีตัวอะไรดีเล้ย อ่ะ
ตายแล้วฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
ให้ตายดีกว่า <laughs>
เออ โอเคตัวเราก็จะประมาณนี้แล้วกันเพราะว่าเราไม่มีเทพอะไรเลย <laughs> โอ้
ไม่ต่างกัน ไม่เลือกอะไรเล
ไม่นะ
ย
ไหนไหนไปดูกี้หน่อยดีกว่าเผื่อกี้แบบได้อะไรดีๆหรือเปล่าแอบได้อะไรเงี้ยโอ้โพลีกอน
ไม่ได้อะไรเลย
โอ้โห เอาว่าเอาว่าสักพักมีเทพมาเรียบร้อยเลยเนี่ยเป็นคนที่ดวงดีที่สุดเลยนะอย่างนั้นอ่ะ โอ้ มีตัวอะไรก่อต่อมีอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยงั้นเดี๋ยวพี่ game mode เลยแล้วกันนะแล้วก็เออ
อุ้ยเวลห้าสิบเอามาเก็บไว้ก่อน
โอ้โห อยู่ที่ไหนวะเนี่ย <laughs> นี่มันอยู่ที่ไหนเนี่ยฮะโอ้ my god ที่นี่ที่ไหนกันโอ้โห
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs>
ห่างไกลเหลือเกินเดี๋ยวอ๋อเจอแล้วที่ทางกลับบ้านของเราโอ้โหนี่เดินขนาดเดินมานี่เลยเนี่ยโอ้โห อะไรกันล่ะครับเนี่ย
กูเดินมาเรื่อย
เกินไปเดินขนาดนี้เอาล่ะ ป้าบเรียบร้อยหมดแล้วเหรออ๋อนี่คือร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเหรอ
ๆอืม
เอ้า ไม่ได้จริงเหรอเนี่ย <laughs> เฮ้ยทำไมรอบนี้เราเกลือนจังวะ โอ้โหเกิดมา
แห่งความเกลือที่เกิดในตัวเจ้า
เอามาทำไมเนี่ยเกาะม้าเนี่ยโอ้โหโอ้โห เรดอน เอานะ ไม่เป็นไรหรอกเราแค่เกลือไม่ไม่กี่รอบแหละมั้งโอ้ my god นี่ไงมาแล้วสารแรก <laughs> ออกมาเร็ว ออกมา
เซ็น
เออ
ได้แต่อะไรก็ไม่รู้
ดูดิได้แต่สารน่ะโอ้ ตายแล้วเปิดไป
นี่เปิด เปิดบนศาล
อุ้ยโฮโอ โอ้โหกี้ได้โฮโออ่ะ
เออ
โอ้แล้วอย่างงี้พี่จะชนะเออไม่มีตัวอะไรเลย <laughs> ไม่ โอ้โหไทยลิกกี้โอ้
โอเค
โอ้ดูดิเขาได้โฮโออ่ะโอ้โหทุกคนตายแล้วหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วหมดแล้ว
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปที่ฐานลับของเรานะผมแล้วก็ทำการรี skill ให้เรียบร้อยเดี๋ยวขอตัดก่อนแล้วกันนะทุกคนนะเออนี่นี่ ที พี มาได้เลย มาเลยมาเลย ที พี มาโอเคเดี๋ยวขอตัดก่อนแล้วกันนะผมขอเรียน skill ให้เรียบร้อยก่อนแล้วกันนะครับทุกคน โอเค ตอนนี้เราก็ได้ทำการเรียน skill เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมมาเรามาสุ่มกันดีกว่านะกี้นะ มาเรามาเริ่มกดสุ่มกันเลยไปกี้กดเลยหก
พี่ให้ให้พี่ทำก่อนบ้าง
เลขหก เลขหกเอ้ยพี่กดไปแล้วไงรอบรอบโอ้โหหลายรอบแล้ว
ดีค่ะหนู ไม่ไม่จริงหนูกดก่อนตลอด
เอ้ยอ่าอ่าเดี๋ยวพี่กดให้ดูเลยมา
ใช่
เอานะเอานะ ไอ้ยทำไร
รอดูอยู่ไง
แอบอะไรปะเนี่ยแอบเอาสลับปะเนี่ยฮะ
ไม่ไม่ได้สลับอะไรเลย
แอบเอาสลับเอาเลขหนึ่งเอาอะไรออกหรือเปล่าเนี่ยฮะ
รอดูอยู่เนี่ยว่าได้อะไร
ไปห่างๆเลยไปห่างๆเลยแน่แน่อย่ามาแอบสลับนะไม่ได้นะเออไม่ใช่แบบเอาเลขหนึ่งถึงห้าออกแล้วให้พี่เอาเลขหกนี่ไม่ได้นะ
<chuckles> เดี๋ยวหนูเป็นคนยังไง
เออ
<chuckles>
เอานะเอานะ
เออ
เอาแล้วนะ
<chuckles>
อย่านะ ขอร้องล่ะเลขหนึ่ง
เลขอะไร เลขอะไร ขำอะไร <laughs>
อ่ะกี้ไปกดเลยกี้ไปกดเลย
ไม่ใช่เลขอะไรอะ
ขำขนาดนี้กี้ก็น่าจะรู้แล้วนะเออ
เลขหกแน่นอนเลยทุกคน
ขอให้โชคดีนะกี้นะ
แสดงว่าพี่ทามได้เลขหกแน่เลยไม่พูดอย่างเงี้ย
เอ้ยเดี๋ยวก็รู้พอพี่เสกออกมา
โอ้โห
เราได้เลขอะไร
ไม่ต่างกันเลยเลขห้า
เฮ้ยพี่ว่าเราอะต่างกันเว้ยเออพี่ว่าเราต่างกัน
โอ้ย มันก็โหดเหมือนเหมือนกัน
ไม่ไม่พี่ว่าเราต่างกันเยอะเออ
<chuckles> อะไร พี่ทามแล้วเลขหกไม่ใช่เหรอ
พี่เลขหนึ่ง
โย
เออพี่เลขหนึ่ง เราอะพลาดแล้ว
บอก
โอ้โหห่างกันเยอะบอกเลยกี้ถ้าพี่ได้เลขหกนะพี่ไม่ขำหรอกจริงๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูในคลิปเดี๋ยวไป
เออได้เลยได้เลยมาเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋ออ๋อเอ้าแล้วแล้วทำไมเราพิมพ์คำสั่งแล้ว Pokemon หายวะโอเคมาเอ่อโปเกสปาวเอ่ออะไรวะ
เอา
Zacian เออซาเชียนบอสแล้วก็ห้าเออสู้ซา
เออ จะพอได้อยู่
เฮ้ยตายเนาะตายโอ้ยเจ็บปะน่ะเจ็บปะน่ะอุ้ยไอตัวนี้ธาตุเหล็กนี่ โอ้โหสติลลิกมีสติลลิกซึ่งไอตัว Zacian นะครับผมมันจะแพ้ธาตุเหล็กกับธาตุพิษนะครับผมนะเออโอ้โหมีตัวโกงนี่นา
ตี ตีไม่เข้า
แหมแล้วบอกไม่มี
ใช่ค่ะ
เอาว่าโฮโอว่ะเอาว่าโฮโอตีดิโฮโอฟาดไป ฟาด ปั๊บอ้าว
ตีไม่เข้า
อุ้ยทำไมตีไม่เข้าอ่ะ
ไฟก็ตีไม่เข้าเหรอจริงปะเนี่ย
เฮ้ยบ้านะ ใช่หรอไหนไหนไหนอุ้ยแตกเลยโอ้โหตายเลยเหรอโอ้ยอย่างนี้เราจะสู้ไหวเหรอวะ
อ้าว ตีไม่
โอ้เลเวลหนึ่งร้อยสิบเลยเหรอ โอ้ my god โอ้โห
เมื่อกี้ก็
เอาแล้วแล้วเลเวลหนึ่งร้อยสิบ ว้าตาย
โอ้โห
ตายหมดแน่
ทุกคนแพ้ทาง
ลาก่อนโอ้แล้วมีแต่ท่ามังกรด้วยเราอ่ะเออ โอ้โห
แต่หนูไม่ได้ใช้ท่าตีเลยนะ
เออก็ก็ดีไงแต่คือถ้าเราใช้ธาตุมังกรตีมันจะตีไม่เข้า เออแต่ถ้าเราใช้ธาตุเหล็กกับธาตุพิษตีเนี่ย
แก้มือแล้วล่ะ
โอ้โห โอ้โหมีแมลงไฟด้วยเหรอ โอ้โหตัวอย่างดีเลย แหม บอกไม่ดีงั้นเดี๋ยวพี่สู้เลยแล้วกันนะมาเอาล่ะมาป้าไปเลยมาเลยสู้กันโอ้โหเลยว่าหนึ่งร้อยสิบสามเลยเหรอ Explosion อ้า
โดนหลอกได้ไงเนี่ย <chuckles> ทุกคนผมโดนหลอกอีกแล้วอ่ะ
Flash Cannon
ว่าแล้วว่าแล้ว
Flash Cannon
อย่างพี่ทามเนี่ยนะจะ
โอ้แล้วทำไมมันต้องเป็นเลขห้ากับเลขหกวะ
ไม่มีธาตุผีด้วยอ่ะ
ขุดดิน
แต่ว่าธาตุผีไม่มีดา
โอ้โห ถ้าผีก็ตีเข้านะแต่คือมันไม่ได้แพ้ธาตุ
มันมันไม่มันมันไม่มี damage
โอ้ my god เราไม่สามารถสู้กับ Zacian ได้ บายดวงวันนี้เราแย่มากลาก่อน
ไม่รู้จะสู้ไงอ่ะเมื่อกี้ธาตุเหล็กยังตีไม่เข้าเลยอ่ะ
พี่ไม่มีเทพเลย ดวงเราวันนี้ดวงเราแบบกุดมากเลยอะทุกคนดวงวันนี้คือแบบดวงกุดจัดๆเลยโอ้ไม่รู้จะกุดยังไงแล้วอะเออ
เหล็ก
ยังไงเราก็สู้ไม่ไหวว่ะอ่ะไหนลองอีกทีนึงดิอ่ะ
ตีไม่
Flash Cannon เออ Quick Attack มันเร็วกว่า
คิดว่า
โอ้ Quick Attack อีกแล้ว
ที่จะแพ้
โอ้ไม่ไหวเราสู้ไม่ไหว
โอ้โห
เออนี่นี่หลับ
แพ้แบบไม่มีอะไรกัน
หลับโอ้โหมันไม่หลับด้วย โอ้อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เผื่อมันติดหลับเออเผื่อมันติดหลับเอาว่ะเอาว่ะเออเดี๋ยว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 ไม่ใช่ไม่ใช่เอออยู่ไหนวะ เออ End Battle โอเค End Battle ไปก่อน อ่าแล้วก็ heal Pokemon
ก่อนหน้านี้ไม่กันตัวเองไงเพราะว่าติด
heal โอเค heal ไออันนี้เลเวลเท่าไหร่อ่ะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
หน้าเนี้ย
อ่าอ่า เออเออมา เอาล่ะเออ หลับไป โอ้โห Slash มันหลับไม่ทัน
ไปเลยเหรอ
มันหลับไม่ทันอ่ะเออเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผิดผิดผิด
ตัวใหญ่ขึ้นเป็นร้อยเป็นกอง
เออ หลับ ละโอ้โห Moonblast โอ้ my god
บาส
อ่าลาก่อนอ่า
ชีวิตนี้อย่าไปหวังสู้กับเขา
เอ้ยอาจจะชนะก็ได้นะ ว้าทีเดียวจอดเลย
ได้ได้แค่อาจพี่ทามได้
<laughs> ผมยอมแพ้
สู้ไม่ได้จริงจังทุกคน
<laughs> เออโอ้แล้วแบบระดับหกอ่ะไหนลองระดับหนึ่งดูดิอ่ะลองระดับหนึ่งดูอ่ะ อ่ะกี้ลองระดับหนึ่งอ่ะกี้ลองระดับหนึ่ง
หนึ่งก็พอไหวนะ อ่ะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บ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 
เนี่ยดูนะระดับหนึ่งนะทุกคนนะอ่ะเรามาลองสู้กับระดับหนึ่งแล้วกันอ่ะอ่าอ่ะ explosion อ่ะ เออโอเค แล้วก็ระเบิดเออโอ้โหเกือบตายโอ้โหครึ่งหลอดอ่ะเออเอาเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมันบั๊กอีกแล้ว
หนึ่งไม่ชนะนี่คือจบจบละไม่ไหว
แล้วมันบั๊กอีกแล้วอะไรวะเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่บั๊กมาหลับ หลับซะ หลับ หลับไหม เอ้าอันนี้มันหลับตัวเองเหรอหรืออะไรเนี่ยเอาอันนี้คืออะไร
เออถ้าหลับคืออะไรอ่ะ
เอ่อมันจะเป็นท่าที่ทำให้ฝ่ายศัตรูเราหลับอืม นั่นแหละแล้วเราก็จะสามารถที่จะ
รอสู้อยู่
ตีได้เรื่อยๆเอ้าเราพี่เสกให้เรานี่แล้วทำไมมันบั๊กอ่ะ
อ้าวเหรอ
มันบั๊กอ่ะนี่ไงตัวเนี้ยเออนั่นแหละเนี่ยมันบั๊กอ่ะเป็นไรอ่ะโอ้โห
เดี๋ยวนะ
หืม
โยนโยนโดนร้อยยี่สิบอ่ะมูนบาสอ่ะ
ฮะ
ไม่
โดนตัวโดนตัวบอสไอ้นี่เหรอระระระดับหกเหรอ
เจอที่ เออ
โอ้ตายแล้วมาเอาตัวนี้มา
ใช่ แต่เจ็ด
Flash Cannon ไปเลย ฟาดไปเลย Flash Cannon เอ
หนูว่า
อโอ้โหเบาหยง
หนูว่าเจ็ดสิบห้าน่าจะพอไหวอยู่มั้ง
โอ้โหแตกอ่า Flash Cannon เออ โอ้เกือบตายนี่แน่ โอ้เอาว่ะเอาว่ะน่าจะได้อยู่มั้ง น่าจะได้อยู่ โอ้แต่มัน quick attack อ่ะเออเอาล่ะมาจระเข้ลูกพ่อขุดหลุม
เลยอ่ะ
โอ้โหแรง อะไรเหรอ
เจอเจอเลเวลเจ็ดสิบห้าแล้วรู้สึกจิบจิบ
<laughs>
ดูโอ้โห
อุ้ยโอ้โหชนะเลย เอาว่า
คือ เลเวลสูงแม่งไม่ไหวจริงๆ
เอ่อ Heat Wave ไปเออ โอเคได้อยู่ Heat Wave เรียบร้อยชนะเหมือนกันว่ะพี่ก็ชนะถ้าได้ระดับหนึ่ง
ถึกมาก หนึ่งมันชนะอยู่แล้ว
ระดับหกมันเกินไปอ่ะเออไม่ไหวอ่ะผมยอมแพ้ระดับหกอ่ะเนี่ยพี่ก็ชนะเนี่ย
จะแก้มือแป๊บขออีกสัก้ตา
โอ มันไม่ไหวอ่ะมันไม่ไหวเออ
เขาจะเอาดาบมาพันหน้ากับเธอเอง
มันไม่ไหว <laughs> โอเคครับผม อี พี นี้ก็เออเราสู้เราสู้บอสระดับนั้นไม่ได้นะครับ <laughs> แต่เราสู้บอสระดับหนึ่งได้นะทุกคนนะเออ
ตีไม่เข้าอ่ะ น้องกันตัวเองอ่ะตีไม่เข้า
คือ คือคือบอสระดับนี้มันเกินไปเอาง่ายๆนะดวงวันนี้ดวงเรากุดมากเลย <laughs> ดวงเราแบบดวงเรากุดกุดกุดอ่ะเออบอกเลยนะครับผมนะดวงวันนี้คือแบบโอ้โหหายหายหายเรียบเลยอ่ะ
ไม่มีอะไรกันทุกคน
เออโอเคเอาเจอกัน อี พี หน้าครับผมก็อย่าลืมที่จะไปโหวตกันนะครับผมพี่จะเอ่อทำที่โหวตไว้ให้หน้าชุมชนของ เอ่อช่องพี่นะครับผมนะโอเคอย่าลืมไปโหวตกันนะครับผมนะทุกคนถ้าอยากจะให้สู้กับตัวอะไรอีกแต่ก็ขออย่าให้ดวงกุดแบบวันนี้นะผมที่สุ่มได้มาเอ่อดวงเอ่อห้าอะไรเงี้ยหรือหกอะไรเงี้ยไม่เอาแล้วพอแล้วนะฮะเออเพราะเราสู้ไม่ได้นะ <laughs> โอเคไว้เจอกัน อี พี หน้าครับผม อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมก็ อี พี หน้าจะมาสู้กับตัวอะไรอีกก็เอาไว้เจอกัน อี พี หน้าแล้วกันนะผมอย่าลืมเข้าไปโหวตนะจ๊ะโอเคก็แล้วก็อย่าลืมที่จะแฮชแท็กดูคลิปพี่ทามแพ้แล้วนะผมนะ <laughs> ดวงเราแบบดวงเรากุดมากเลยวันนี้เออบอกตรงนะดวงแบบหายไปหมดเลยหายไปไหนหมดวะเออโอเคไว้เจอกัน อี พี หน้าครับผม อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนกับน้องกี้ที่กำลังจะโดนฆ่าตายอีกไม่ไม่ช้า เออ ตายไหมตายเฮ้ยฆ่าบอสได้เหรอ อ้าว
เย่
ฆ่าบอสได้เหรอ
เย่
โอ้โหโคตรดีดวงเขาดีไงเดี๋ยวเราต้องดูดดวงมาเยอะๆเนี่ยเขาได้เทพเนี่ยดูดิทุกคนเขาได้เทพเราต้องดูดดวงของเขามาก่อนหน้านี้เราดูดดวงไปทีเดียวไง
อย่านะ อย่า อย่าไปโล
เออ โอ้โหมานี่เดี๋ยวนี้เลย มานี่ดูดดวงเออเออเรียบร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวตาหน้าเดี๋ยวเจอพี่แน่ <laughs>
<laughs>